มาครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่มาช้าไปหน่อยนะครับพอดีเมื่อคืนโอ้โหเตะจบปุ๊บไม่ไหวแล้วนะครับต้องนอนก่อนแล้วค่อยตื่นมาอัดนะครับเป็นคู่อินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านเฉือนอาร์เซนอลไป1-0นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทั้งคู่เนี่ยมีอาการล้ามาอย่างเห็นได้ชัดนะครับฝั่งอินเตอร์เองเนี่ยก็มีการ
อืม
rotation ประมาณนึงอาร์เซนอลเองเนี่ยก็มีการ rotation ประมาณนึงเหมือนกันนะครับเรามาพูดถึง11ตัวจริงในเกมนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับฝั่งของอินเตอร์มิลานเนี่ยวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นยานซัมเมอร์นะครับแนวรับนะครับมีบริชเชกนะครับเดอะฟลายเบนจามินปาวานะครับแล้วก็มาเทโอนดาเบียนกับดุมฟรีนะครับ3แดนกลางนะครับเซนิสกี้นะครับอาชาโนกลูแล้วก็ฟานเตซี่นะครับส่วนคู่หน้าเลาตาโรมาติเนสกับทางด้านของเตลามี่นะครับฝั่งของอาร์เซนอลนะครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายาแนวรับเนี่ยเบนไวท์ซาลิบากาเบียลแล้วก็จูนิทิมเบอร์นะครับแดนกลางเนี่ยวันนี้เป็นทางด้านของโทมัสปาเตนะครับแล้วก็มิเกลโมเรโนแล้วก็ที่จริงตอนประกาศชื่อเนี่ยเหมือนจะเป็นไคฮาแวร์ตแต่พอดูจริงแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นทอสซาแหละที่ยืนเป็นกึ่งกึ่งกองหน้า
หน้าต่ำ
ใช่ประมาณนั้นนะครับส่วน3แนวรุกก็กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับไคฮาแวร์ตแล้วก็บูกาโยซาก้านะฮะก็เริ่มเกมมาเนี่ยต้องบอกว่าฝั่งของอินเตอร์มิลานเนี่ยมีโอกาสได้ทักทายก่อนประมาณครั้ง2ครั้งในช่วง10นาทีแรกแต่พอเลย10นาทีไปเนี่ยอาร์เซนอลเริ่มกลับเข้าสู่เกมเริ่มยกระดับเกมตัวเองขึ้นได้นะครับแล้วก็1ประตูในเกมนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าโอ้โหมาจากจังหวะกึ่งกึ่งจะจบแล้วแหละมันเกือบจะจบครึ่งแรกแล้วแหละแต่ว่าทางด้านของอาร์เซนอลมาเสียลูกจุดโทษนะครับก็ต้องบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่โชคร้ายแหละคือเจตนาเนี่ยคงไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นมาบังไม่ได้ยกขึ้นมาปัดบอลแหละทางด้านของผมจำไม่ได้ว่า
มิเกลโมเรโน่
มิเกลโมเรโนใช่แต่ว่ามันจังหวะท่าที่เหมือนแบบกำลังจะเข้าไปสกัดอ่ะ
มันเลยแบบแขนมันหุบไม่ทันแล้วอะ
ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยเตเลมี่อ่ะคือเตะบอลไปแล้วแหละแล้วก็ไปโดนมือของมิเกลโมเรโนนะครับก็เรียบร้อยผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษแล้วนะฮะแล้วก็คนยิงเนี่ยเป็นทางด้านของฮัชชาโนกูยิงเข้าไปนะครับ1-0ซึ่งประตูนี้ผมว่าเป็นประตูปลดล็อกของอินเตอร์เลยนะมันมาในเวลาที่เหมาะเจาะแล้วก็เป็นเวลาที่ไม่สมควรเสียสำหรับอาร์เซนอลนะครับในช่วงแบบ
แล้วพอจะจบครึ่งแรกอะแล้วพอเข้าครึ่งหลังปุ๊บโอ้อินเตอร์เขาก็เรียบร้อยเลยครับทำตามแผนที่วางกันมา
ต้นครึ่ง ใช่คือครึ่งหลังเนี่ยอินเตอร์เนี่ยคือต้องใช้คำว่าเล่นเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยถามว่ามีช่วงเวลาที่คือเห็นเลยนะช่วงเวลาที่อินเตอร์ได้บุกเนี่ยอาร์เซนอลไม่ได้ pressing สูงขนาดนั้นด้วยซ้ำผมว่าน่าจะเป็นเรื่องทางด้านพลังงานแหละคือเท่าที่ดูเนี่ยอาร์เซนอลถามว่าพักตัวผู้เล่นไหมเนี่ยแน่นอนแหละไม่มีเดคเคนไรท์แล้วก็อาร์ทอซาลงมาเป็น11ตัวจริงผมมองว่ามันก็พักประมาณนึงแต่โอ้โหผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เป็นตัวหลักเนี่ยยังอยู่ในสนามทั้งนั้นเลยนะครับมันก็
ก็ลงครบนะ
pressing มากมันก็เสียพลังงานมากเป็นเรื่องปกติผมก็เลยมองว่าแหละถ้ายังไม่เสีย 1-1 อ่ะอาร์เซนอลอาจจะไม่ได้แบบโหมกระหน่ำหรือว่า pressing หนักเท่าในครึ่งหลังนะครับแต่ว่าพอมันโดนประตูไปแล้วเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องการประตูมากขึ้นนะครับแล้วก็อาร์เตต้าเองก็มีเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะถอดมิเกลโมเรโนออกตั้งแต่ต้นครึ่งหลังแล้วก็เอาคาเบรียลเชซุสลงมานะครับ 4-4-2 เนี่ยทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยเหมือนจะเล่นหน้าคู่เป็นเชซุสกับทอสซานะครับคู่กลางเนี่ยเหมือนจะเป็นปาเตกับไคฮาแวตเลยนะแล้วก็ริมเส้นเป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่กับทางด้านของบุกโยซาก้านะครับอันนี้ไม่มั่นใจเรื่องแท็กติกแต่ว่ามีการเปลี่ยนวิธีการยืนแน่นอนนะครับหลังจากส่งกาเบรียลเชซุสลงไปนะสิ่งหนึ่งเลยที่ต้องพูดถึงนะครับก็เป็นทางด้านของเกมรับของอินเตอร์มิลานแหละวันนี้ทำผลงานได้ดีมากโดยเฉพาะวิเชคคือเอาบุกโยซาก้าอยู่มากเลยนะครับแล้วก็โดยรวมเนี่ยก็ช่วยกันได้หมดนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยริมเส้นเนี่ยโอเคแหละฝั่งดาเมียนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลงานอะไรหวือหวามากมายนะแต่ว่าผมว่าก็ช่วยบิชเชคได้ประมาณนึงในการรับมือกับตัวริมเส้นฝั่งขวาของอาร์เซนอลแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยผมมองว่าดุมฟี่วันเนี้ยโอ้โหดวลกับทิมเบอร์เนี่ยเพื่อนร่วมทีมชาติด้วยเนี่ยสนุกเลยนะวันนี้ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายของอาร์เซนอลเนี่ย
แต่ต้องชมเกมรับของอินเตอร์นะที่ผมรู้สึกว่าพอครึ่งหลังมาเนี่ยพอเขานำได้ปั๊บนะโอ้โหมันมีช่วงหนึ่งอ่ะผมนับเลยว่าแถวหน้ากรอบเขตโทษอ่ะ11คนนะอยู่กันครบเลยไม่มีใครบุกแล้วอ่ะ
ใช่คือผมมองว่าส่วนหนึ่งด้วยอ่ะก็คือแหละอินเตอร์มิลานเขาก็คงเชื่อมั่นในเกมรับของพวกเขาเองนะครับว่าทางด้านของแนวรับจะเอาอยู่นะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยวันนี้เนี่ยชัดเจนเลยเดี๋ยวเราไปพูดถึงสถิติกันนะครับก็คือสถิติเรื่องการจบสกอร์นะครับโอกาสไม่ใช่ไม่มีแล้วก็เตะมุมเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า10
อืม
ครั้งนะครับในเกมนี้มันมีโอกาสมากแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยลงโทษไม่ได้นะครับแล้วก็การขาดหายไปของเดคเคนไรท์เนี่ยก็ส่งผลต่อการเล่นลูกนิ่งของอาร์เซนอลพอสมควรเพราะว่าโอเคแหละเราจะเห็นว่าหลายๆครั้งอาร์เซนอลมีโอกาสเตะมุมเนี่ยก็เป็นเดคเคนไรท์เนี่ยแหละที่เป็นตัวเซตนะครับแต่ตัวทำประตูอย่างกาเบรียลอะไรอยู่เนี่ยมันก็มีโอกาสแหละแต่คือพอมัน
มันเฉียวไปเฉียวมา
ไม่ลงล็อกกันเท่านั้นเองนะครับส่วนทางด้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยต้องบอกว่าพอเขาถอดทางด้านของเลาตาโร่ออกไปเนี่ยผมว่าเกมโต้กลับมันอันตรายน้อยลงนะคือตอนที่มีเลาตาโร่มาติเนสเนี่ยเกมโต้กลับยังพอมีได้เถียงเนี่ยเพราะว่าเลาตาโร่โอเคเก็บบอลดีแล้วก็มีจังหวะที่แบบไปกับบอลเองได้พลิกอะไรได้แต่พอเปลี่ยนเอาทางด้านของมาคัตตูรามลงไปเนี่ยไม่ค่อยที่จะสามารถพาบอลไปได้เท่าไหร่นะครับส่วนทางด้าน
เก็บบอลดี
แดนกลางมีเปลี่ยนมาคิตยาลงมาไม่เปลี่ยนนิโคลบาเลล่าลงมาเนี่ยผมว่าก็ประมาณนึงไม่ได้ยกระดับเกมขึ้นมาได้ขนาดนั้นเพราะว่าลงมาปุ๊บบาเลล่าก็โดนใบเหลืองไปเลยนะครับ
อืม
คือใช้เวลาไม่นานนะส่วนทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยผมมองว่าคือแฟนอาร์เซนอลหลายคนเนี่ยคิดว่ามิเกล อาร์เตต้าเปลี่ยนตัวช้าซึ่งผมคิดว่ามันก็เปลี่ยนตัวช้าจริงแหละแต่พอมองลงไปที่มันนั่งสำรองอ่ะก็โอเคแหละพอที่จะเปลี่ยนแดนกลางได้ก็อาจจะมีแค่จอร์จินโญ่หรือริมเส้นเป็นลาฮีมสเตอร์ลิงคือมันไม่ได้ยกระดับคือกาเบรียลเจซุสเองผมมองว่าก็ไม่ได้ยกระดับแนวรุกสักเท่าไหร่นะครับซึ่งแฟนบอลอาร์เซนอลก็เอ้ยทำไมถึงมาส่งทางด้านของมาร์ตินโอเดกาดในนาที 90+1 ผมมองง่ายๆเลยนะคำตอบเดียวผมอาจจะไม่รู้แหละอาจจะไม่ได้รู้เบื้องลึกแต่ผมพอเดาได้ว่ามันเป็นเรื่องความฟิตนั่นแหละพอเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บนานๆอ่ะผมว่าน่าจะยังไม่พร้อม
มันก็ไม่อยากเสี่ยงลงอ่ะ
ใช่ผมว่าจริงๆอ่ะอาจจะยังไม่พร้อมลงในเกมนี้ด้วยซ้ำอาร์เตต้าคงอยากจะเอา ลงในเกมสุดสัปดาห์มากกว่าใช่อันนี้ถ้ามัน
เซฟที่สุดอะ
0-0 อยู่หรือไม่แน่ 0-0 อาจจะเอาลงช่วงเวลาท้ายเหมือนกันหรือว่าถ้าอาร์เซนอลนำอยู่ผมว่าไม่ได้ส่ง
อาจจะไม่ลงเลย
ไม่ได้ส่งแดมโอเดการ์ดลงแน่นอนนะครับส่วนที่เหลืออ่ะไอเอ็นวาเนลี่หรือชินเชนโก้ลงไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ยกระดับอ่ะ
ไม่ได้ช่วยอะไรมาก
ใช่ผมว่าตัวที่อยู่ในสนามอ่ะมันยังพอฝากความหวังไว้ได้แต่สิ่งที่แฟนอาร์เซนอลอยากจะให้ลองเปลี่ยนตัวผมว่าอาจจะเป็นเรื่องความกระเตื้องหรือว่าความฟิตในสนามอ่ะเพราะว่าถ้าหากว่าทางด้านของคายฮาวเวิร์ดไม่หัวแตกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นทางด้านของมาร์ตินโอเดการ์ดด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามีปะทะหนักจนแบบโอ้โหเลือดอาบหัวเลยอ่ะทางด้านของไอ้ไคฮาวเวิร์ดอะน่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าหวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากแล้วกันนะครับคราวนี้เรามาพูดถึงสถิติกันสักหน่อยนะครับในเกมนี้นะก็จบเกมเนี่ยทางด้านของอินเตอร์มิลานครองบอลเพียงแค่ 37% เท่านั้นนะครับอาร์เซนอล 63% สิ่งที่แตกต่างเลยนะครับมันก็คือการยิงตรงกรอบเนี่ยนะครับคือโอกาสยิงเนี่ยน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะอินเตอร์มิลานเนี่ยยิงมีโอกาสยิงทั้งหมด7ครั้งตรงกรอบ1ได้มา1ประตูจากจุดโทษนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยพวกเขามีโอกาสยิง20ครั้งนะครับเปลี่ยนเป็นตรงกรอบได้แค่4ครั้งแล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ1ประตูนะถือว่าใช้โอกาสเปลืองนะครับแต่จากโอกาสยิงมันเปลี่ยนเป็นโอกาส shot on target เนี่ยมันน้อยสำหรับผมนะตัวเลข20แล้วก็เปลี่ยนเป็นตรงกรอบแค่4อ่ะ
มันคล้ายๆเกมที่เขาเหมือนเจอนิวคาสเซิลมาที่โอกาสยิงตรงกรอบก็น้อยประมาณนี้เลย
ใช่คือไม่ใช่แบบโดนบีบบังคับให้อินเตอร์รับแน่นจัดจนเจาะไม่ได้จนต้องยิงไกลนะไม่ใช่นะผมว่าอาร์เซนอลน่ะลำเลียงบอลจ่ายบอลทะลุหรือว่าเล่นกันไปจนถึงพื้นที่สุดท้ายดีแล้วแต่พอจังหวะจบสกอร์มันไม่เฉียบเท่านั้นเองคือจังหวะยิงในกรอบเขตโทษอาร์เซนอลมีมากถึง16ครั้งนะนั่นเท่ากับว่าเขาไม่ได้โดนบีบให้แบบต้องยิงไกลบ่อยๆเลยอ่ะก็
แถมลูกเตะมุมก็มีด้วย
ใช่เตะมุมนี่ก็ได้โหม่งเหมือนกันนะเนี่ยผมดูให้เลย corner เกมนี้เนี่ยอาร์เซนอล13 ครั้งนะครับโอ้โหคือต้องชมอินเตอร์แหละแนวรับอ่ะคือเด่นจริงๆนะครับ
มันแน่นแน่นจริง
ใช่ยานซัมเมอร์วันนี้ก็กดไป4เซฟแถมแนวรับจริงๆที่เด่นๆเลยเนี่ยบิชเช็ควันนี้โอ้โหแม่งเอาเรื่องเคลียร์บอลไป10ครั้งนะครับโหม่งสกัดอีก6ครั้งนะมีประมาณว่า
บล็อกแล้วบล็อกอีกตัวนี้
different action เนี่ย15ครั้งเลยนะครับการดวลเนี่ยดวลภาคพื้นดินชนะ2จาก3ครั้งดวลชนะภาคอากาศเนี่ย4จาก4ครั้งเลยนะครับเด่นมากๆวันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับแถมผมมองว่าแดนกลางของอินเตอร์อ่ะโอเคแหละอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหแน่นจัดอะไรขนาดนั้นแต่ผมว่าเขาวิ่งช่วยกันได้ดีทำให้อาร์เซนอลเนี่ยต้องเสียเวลาประมาณหนึ่งนะครับใช่แล้วก็เหตุผลหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเกมรุกมันดูขาดขาดเกินเกินหรือว่าไม่
ได้ลำบาก
flow มากนักอ่ะผมว่าเรื่องอาการล้าว่ะคือ มาร์ติเนลลี่
มันสะสมมาเรื่อยๆอ่ะ
หรืออะไรพวกเนี้ยมันล้าประมาณหนึ่งนะครับแถมซาก้าเองเนี่ยเพิ่งกลับมาได้ไม่นานเนี่ยคือพอหลังจากกลับมาเนี่ยก็ต้องลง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 ตลอดใช่โดยเฉพาะไคฮาแวร์ตผมว่าอันนี้เนี่ยหนักจริงนะครับสำหรับคนนี้นะก็ประมาณนี้นะครับถามว่าเป็น3แต้มสำคัญของอินเตอร์ไหมเนี่ยแน่นอนแหละผมว่าเป็น3 แต้มสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็สถานการณ์ของอาร์เซนอลเองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยถามว่ามันยากขนาดนั้นไหมผมว่าก็เพิ่งผ่านมาครึ่งทางแล้วก็มี7แต้มเนี่ยก็ยังเท่ากับพวกแมนซิตี้พวกเลเวอร์พวกอตาลันตาอะไรประมาณนี้นะครับแต่อินเตอร์มิลานเนี่ยพอได้แต้มนี้มาเนี่ยกระเถิบขึ้นไปเป็น10แต้มก็อาจจะมีโอกาสลุ้นในพื้นที่
กำศึกหนักตลอดเลย สำคัญมาก
top 8 ได้มากกว่าหน่อยนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลยังไม่ใช่แบบโอ้ยไปไกลเลยนะเพราะว่าระดับแบบบาเยิร์นมิวนิกกับเรอัลมาดริดเองเนี่ยก็เก็บได้เพียงแค่6แต้มเองนะตอนนี้นะครับถามว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสใช่ผมว่ายังคงเดือดเดือดต่อไปนะครับก็แน่นอนแหละสำหรับทั้งคู่มีแมตช์ศึกหนักรออยู่นะครับก็อินเตอร์มิลานเนี่ยเดี๋ยวจะเจอกับจ่าฝูงอย่างนาโปลีนะครับในสุดสัปดาห์ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติส่วนอาร์เซนอลเนี่ยมีทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เชลซีนะครับออกไปเยือนถือว่างานหนักทั้งคู่รอดูแล้วกันเพราะว่าอินเตอร์เนี่ยโอเคได้มีหมุนเวียนอย่างเห็นได้ชัดนะเพราะว่าเขาก็เพิ่งส่งมาคิตยานบาเรล่าหรือแม้กระทั่งดิมาโคลงมาทีหลังนะครับแต่ว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหจัดหนักจัดเต็มมาแล้วนะรอดูแล้วกันนะครับว่าจะส่งผลกระทบต่อแมตช์สุดสัปดาห์ยังไงบ้างนะครับก็ประมาณนี้หากมีพลาดประการใดหรือตกหล่นอะไรไปต้องขออภัยด้วยนะครับมีความเห็นยังไงสำหรับ2ทีมนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
ก็ถือว่าลุ้นกันยังมันๆ จัดเต็ม สวัสดีครับ